ต่อไปเราก็นะครับก็จะเริ่มมาถอดตัวนี้นะครับตัว คอนโซลตัวล่างนะครับเราถอดตัวบนไปแล้วนะครับต่อไปก็จะ เป็นการถอดตัวล่างนะครับ เดี๋ยวก็จะเริ่มนะครับเดี๋ยวผมจะขันน็อตก่อนนะครับ ขันน็อตตามที่ยึดตามนี้ ออกนั้นตรงนี้ ตรงที่นะครับ แล้วก็จะดึง ปลั๊ก เพื่ออาจจะได้ถอดตรงข้างล่างอีกนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เอาตัวนี้ออกนะครับตรงนี้ออกมาดูกันว่าข้างในมี ล็อกอะไรไหมตรงนี้ก็มีล็อกนะครับตรงนี้ มีล็อก ตรงนี้เราขันออกมานะ นี่ตรงนี้ ยังไม่ได้ขัน นะครับกับตรงนั้น นี่นะครับน็อตตัวนี้ก็ใช้ ไขควง กุญแจขันออกนะครับเบอร์10ก็ได้นะครับมันเป็นจุกแบบนี้นะครับ หรือใช้ไขควงก็ได้นะครับ หรือจะใช้ตัวทีเบอร์10นะครับแล้วก็ดึงออกมานะครับ ดึงแถบตรงนี้ออกก่อนนะครับมันจะมีแถบล็อกอยู่ข้างๆนี้ดึงออก แล้วก็ถอดตรงนี้ออกมามันจะมีสลักอยู่2ตัวนะครับ ตรงนี้มันจะมีน็อตล็อกนะครับชุด นี่ต้องขันตัวนี้ออกด้วยนะครับ นี่นะครับเห็นชัดๆนะครับ ต่อไปก็มาดูชุดสายไฟนะครับ ชุดนี้นะครับ ชุดนี้นะครับชุดนี้ ต้องถอดชุดสายไฟนี้ออกนะครับ เพราะว่าสายไฟตัวนี้มันมาอยู่ในช่องนี้นะ ถ้าถอดไม่ออกเราก็จะดึงออกมาไม่ได้นะครับ ชุดสายไฟชุด หนึ่ง ครับสีเหลืองตัวนี้ ตัวเขียว ข้างบนนะครับ ตัวนี้ สีม่วงนะตัวนี้ มีหลายเส้นนะ ตัวนี้มี แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็ชุด นี่ นี่นี่นะ แล้วก็ถอดตัวนี้ออกนะครับตรงนี้ สายไฟมันติดอยู่ กล่องตรงนี้นะครับมันเป็นหลอดไฟสวมไว้นะครับเราเอาไคคีมอะไรจับบิดมันก็ออกแล้วนะครับ จับบิดแล้วก็ดึงออกเลยนะครับ กล่องนี้นะครับ ตรงนี้เป็นพวกชุดสายอันนี้นะครับสาย นี่ฝากระโปรงกับฝาน้ำมันนะครับ มันจะมีตัวทิ่มอยู่ตรงนี้นะทิ่มออกนะครับนี่ทิ่มตรงนี้นะ ทิ่มแล้วก็ดึงออกไปเลยนะครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับที่มันอยู่ในช่องนี้นะช่องนี้เราก็ บีบตรงนี้นะครับบีบตรงนี้มันก็ดันออกไปนะครับ สายเบรกเรากับสายฝากระโปรงกับสายถังน้ำมันเราก็ใส่ไว้เลยก็ได้เดี๋ยวกลัวมัน ร่วง แต่มันมีสายที่เขาทำ สัญญาณกันขโมยนี่นะครับมันมาอยู่คว่ำตัวนี้ไว้นะครับ เราจะต้องได้ตัดนะครับ ถ้างั้นออกไม่ได้นะครับ นี่สายชุดนี้นะครับ เป็นสาย ที่จะต้องได้มาตัดใส่นะ ถ้าอย่างนั้นมันก็ถอดออกได้แล้วนะครับกับเหลือสวิตช์ตัวนี้นะ สวิตช์อีกตัวนึง สวิตช์ ปรับกระจกนี่ ตอนนี้ก็ถอดออกมาได้แล้วนะครับก็ฝุ่นเยอะจริงๆเลยนะครับนี่ต่อไป พรุ่งนี้เราก็จะได้ถอด พวกกล่องแอร์นะครับระบบแอร์นะครับ ตรงนี้ผมคือระบบป้องกันสัญญาณกันขโมยเขาทำสายไฟนี้ไว้ ผมไม่อยากตัดนะครับผมก็จะเอา คอนโซลล่างนี่เอาไว้อย่างนี้นะครับเพราะว่าไม่ตัดนะครับ เดี๋ยวเราค่อยทำความสะอาดนะครับ ถอดกล่องแอร์นะ